สวัสดีพี่น้อง กินข้าวกินข้าว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อบตีนไก่ฮ้อนๆเลยพี่น้องเพิ่งออกมาจากเตา กับตำบักถั่วเปรี้ยวหวาน ข้าวก็ฮ้อนๆพี่น้องนึ่งแล้วใหม่ๆนะจ๊ะนะจ๊ะบ่เว้าหลายยายห่างเบิ่งแหน่ตีนไก่เฮานะนิ้วนี่กรอบกรุบกรุบนะคะพุ่นนะตำบักถั่วเผ็ดเปรี้ยวหวาน เอาละให้เลยอยู่ที่การกินพี่น้องมาเจาะพรึมพรึมโลดจ้า น้ำสระผมก็ยังฮ้อนอยู่ เปิดพัดลมพร้อมพอได้เดี๋ยวนี้ เปิดตำถั่วเผ็ดเผ็ดสมสมนัวนัวตำบักถั่ว ออกหวานน้อยๆสี่รสพุ่นละอื้อหือตีนค่ะ อืมกรอบคักกรอบแน่อืมอื้อหือฮ้อนอืมแซ่บตีนไก่มันต้องอบแบบนี้มันต้องแซ่บพี่น้องเพราะว่าหม่องนิ้วมันเกิดว่าไม่หยังให้กินเนาะหม่องนิ้วมันมีหนังอยู่หน่อยนึงมันเลยต้องอบกรอบๆอืมเราก็สิได้แคลเซียมจากกระดูก มา ได้ใจขนาด อยากกินน้ำมันบ่ อืม ฟงหน้าฟงหลังทำมือเนี่ย ตำบักถั่วข้าวเหนียว เข้ากันสุดยอด ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่อง ซื้อแพมเพิร์สราคาแพงเนาะ อืม ไม่น่าจะ ได้วิธีใหม่มากคือกัน ไม่น่าสั่งไปที่บริษัทนะคะ เขาจะแนะนำให้เลยค่ะซื้อแบบใดจังสิถูกนะคะ ซื้อแบบไหนถึงจะถูก กับ ซื้อแบบไหนจะเหมาะกับเฮานะคะ ซื้อแบบไหนจะประหยัด แม่หน่อยก็เลยทดลองซื้อให้ปังปอน ไส้แอลอยู่ที่ ลังละ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบ จำไม่ได้วะ เก้าสิบตัวนี้เนี่ยแหละลังหนึ่งมีเก้าสิบสองแผ่นพี่น้อง เอ้ามันเป็นหยังทุก ข้ามเขาเฮียซ้ายเฮียซ้ายเอ้า มันเลยสั่งไปสามลัง สามพันสองร้อยกว่าบาท บวกค่าส่งเรียบร้อยค่ะ ส่งให้ถึงบ้าน สิได้แพมเพิร์สอยู่ เก้าสามสี่เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบหกแผ่น ถือแผ่นละสิบบาทนิดๆ ในกรณีผู้ใดต้องใส่แพมเพิร์สนะคะ เราใส่ระยะยาวแบบพี่น้อยแบบพี่น้อย แบบแม่น้อยหรือว่าพี่น้อยนี่ละ จะ ทักทายเขามาได้ค่ะ ทางด้าน เฟซบุ๊ก นะคะ เฟซบุ๊ก แม่ไหย่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านๆหรือ ชื่อภาษาไทยว่าชุติการบุญเชิญนะคะเด้อ จะได้แนะนำให้นะคะ มันประหยัดกว่ากันหลายค่ะ เพราะกรณีของบางปอนนี่ใส่ ใส่ตลอดชีวิตเนาะ มีหยังดีๆก็มาบอกพี่น้องละค่ะ ช่วยเหลือกัน ส่วน ไผที่อยากกินแจ่วบองแม่ยายพิน สั่งได้เด้อ สั่งผ่านแม่ยายน้อยก็ได้ ทาง เฟซบุ๊ก เฉพาะคนที่อยู่ในสวีเดนค่ะ อย่างส่งออกไปต่างประเทศแล้วมันสิบ่ได้ ก็มีแฟนคลับหลายคนสั่ง เพิ่นก็ว่าแซ่บแซ่บเพิ่นก็ให้ ให้ feedback กลับมาเนาะ ว่าแซ่บน้ำพริกกระแดงก็แซ่บ แจ่วบองก็แซ่บ แม่น้อยนะ แม่พินตำแซ่บอีหลี แต่ว่า ความแซ่บปากของแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะ เอ้เฮาก็บ่กล้ายืนยันต้องสั่งไปกิน แม่สั่งแม่พินเฮ็ดอัน ให้โลนึง โลละร้อยสี่สิบ ใส่กรอก ใส่กรอกหมู ใส่มันหมูแล้วก็ใส่หนังหมูให้นะคะเดี๋ยวมื้อหลังสิมากินให้เบิ่งสั่งเพิ่นเฮ็ดให้แล้ว โลร้อยสี่สิบส่วนน้ำพริกนะคะ กระปุกน้อยๆสี่สิบคันกระปุกกลางร้อยยี่สิบนะคะ ค่าส่ง ค่าส่งคนสั่งเป็นผู้ซื้อเองก็เป็นผู้เป็นผู้ออกเองนะจ๊ะ หลายคนว่าติดต่อเฟซแม่พินยาก ก็เลยมาติดต่อผ่านแม่น้อยก็หลายคนอยู่ค่ะ นางน่ะจำรหัสเจ้าของบ่ได้พี่น้อง เล่นสองเฟส เล่นสองเฟสมันโทรศัพท์นางผู้เดียวสี่เครื่อง สับสน กับชีวิต หางเทื่อไม่น้อยโทรไปจนศูนย์ บ่รับ โทรเบอร์ โทรเบอร์มือถือไปแบบ โอ้ย ให้ฝรั่งเว้านำข่อยพี่น้อง เล่นเกม เล่นเกมเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งก็เอาหูฟังใส่ แล้วก็เบิ่งหนังฟังเพลง บ่ได้ยิน เออ ถ้าลางเทื่อข่อยก็จนศูนย์โทรหาน่ะ หืม กรอบจนตาปิดข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย บ้านเฮาเป็นจั่งใดพี่น้อง ฟ้าฝนฝนละทาน ทางนี้เห็ดออกหลาย หมานกับผู้เขาเจ้าหูป้านล่ะ นี่มาคาดหวังกันไม่น้อยค่ะ คันบ่ซื้อเขาบ่ได้กินดอกพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆ ฝนตกจังเสียเอ้ย ฝนกำลังลง มันเอาบัดนี้ ฝนลงพี่น้องเอ้ยเห็ดบัดนี้ เนาะ ข่อยอยากหูปลามันเด้ ปีนี้พี่น้องทางไทย จะได้มาเก็บเห็ดกันบ่เนาะ บ่ทันได้สืบข่าวเบิ่ง สืบนำผู้เอาพี่น้องมาเก็บเห็ด ปีที่แล้วก็ยังเห็นมาหลายอยู่ เบิ่งปีนี้คือว่าเป็นเพราะว่า ปีนี้สถานการณ์เชื้อมันหลาย มึงเนี่ย หล่อนดีดีพี่น้อง อาจสิบ่ผ่านเนาะ วีซ่า หัวอุ้งตีนมันพี่น้อง รายงานการแท้ตีนไก่ <laughs> มันเป็นรายงานข่าวเนาะ <laughs> จะมองอุ้งตีนกับมองมองอุ้งตีนมันเนาะ มันหน่อยลงคลิปให้แล้วล่ะหลายคนว่าอบจังไดมันจังบ่กรอบของเจ้าของอบเห็นว่า มันหน่อยลงให้และเด้อ อืม เอา จะขอกินหลังคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันสิยาวยาวหลายพี่น้องก็บ่สนใจเนาะ เมืองโดนหลายก็เบื่อ เนี่ยมันขอกินต่อเด้อค่ะด้วยรักใจใจจ้ารักนาจุ๊บจุ๊บสนใจแพมเพิร์สอะ ทักทายมาแม่สิแนะนำ สนใจอ่า แจ่ว หรือว่าแหนม หรือว่าไส้กรอก ของแม่พินกับ ทักทายแม่น้อยมากก็ได้ค่ะ อืม บ๊ายบายจ้า